กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยนะครับแล้วก็แนะนำทีมในการไต่หอนะไต่บอสทั้ง100ชั้นนะครับสำหรับรอบนี้ก็เป็น Fusion Zamasu นะครับ โอเครอบนี้ก็ทำเร็วหน่อยนะเพราะว่าเป็น main ลูกรักของผมนะก็อตคีนั่นเองนะได้เซนไคด้วยนะครับโอเค เรามาดูทีมที่ผมใช้กันก่อนดีกว่าเริ่มจากตัวละครครับนี่ก็คือหน้าตาของ เหล่าตัวละครนะครับที่ได้รับ buff นะครับในด่านนี้นะครับหรือว่าในอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ โอเคก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ ดูตัวละครที่ได้ buff พิเศษนะครับเยอะที่สุดก็คงจะเป็นโกคูใหม่ครับที่เหลือก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้เรามาจัดทีมที่ไม่มีตัวละครอย่างโกคูใหม่ดีกว่าโกคูใหม่ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวละครจาก track Future 2ตัวเท่านั้นนะในการใช้ผ่านนะครับก็คือแบ็คนะครับแล้วก็ทรังนะได้เซนไค buff จากโกคูแบ็คด้วยนะครับแล้วก็ทรังตัวนี้เนี่ยมีความสามารถที่ดีมากๆครับก็คือเป็นสาย defense ที่พอโดนฝั่งตรงข้ามโจมตีมันเนี่ยก็จะทำการเป็น stat damage สะสมได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครทรังเนี่ยเป็นตัวละครที่ anti พวกก็อตคีนะครับแล้วก็ regen นะครับซึ่งซามัสเนี่ยเป็นทั้ง2 track นี้นะก็คือโดน damage เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่น่าใช้ที่สุดนะครับรองลงมาจากโกคูตัวละครใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวต่อไปครับผมเลือกเป็น เบจิต้าม่วงครับตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัว buff damage ให้กับเพื่อนแล้วก็ถ้ามันตายมันก็จะ buff เลือด buff damage ให้กับเพื่อนด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ โกคูแบ็กกับทรังเนี่ย มี damage ไปทางด้านของ Blast Art ค่อนข้างจะแรงครับผมต้องใส่ตัวละครที่บวก ZAB Blast Attack เยอะๆนะครับ โอเคนี้ได้2ค่าสำหรับโกคูแบ็กสีเขียวนะ อีกตัวหนึ่งเป็นอันนี้แล้วกันนะได้ค่าป้องกันเผื่อซามัสมันเก่งเกินนะครับ <laughs> ทางด้าน Equipment เนี่ยก็แล้วแต่จะใส่เลยครับใส่ไปเถอะครับสำหรับด่านนี้นะเพราะว่าเรา auto นะครับเราไม่ได้แข่งกับเวลาอะไรนะครับ โอเคใส่แค่2ตัวก็น่าจะพอแล้วเพราะว่าเราจะส่ง เบจิต้าม่วงไปตายนะโอเคใส่เป็น damage ดีกว่านะ อันนี้แหละมา โดยตอนนี้นะครับเราก็อยู่ชั้นที่99แล้วนั่นเองนะครับก็คือถ้าผมใช้ทีมนี้ผ่านด่านที่99ได้ก็คือก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเคหลังจากนี้ก็ปล่อยมัน auto ไปนะครับเราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเกมกันบ้างดีกว่าครับหรือถ้าใครไม่อยากฟังก็ข้ามไปดูอีกทีมนึงที่ใช้จบเกมในช่วงท้ายคลิปได้นะครับ หรือว่าจะพากดีสลับทั้งเองด้วยแล้วสลับทั้งมาเห็นไหมพอทั้งโดน damage นะครับมันจะ ได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นน่าจะเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ผมค่อนข้างจะคาดหวังสูงมากๆเช่นกันนะเพราะว่าหลังจาก ที่ ผมได้ติดอันดับ top PVP ประมาณอันดับที่50นะครับแล้วก็ได้เป็นแชมป์ Premium of Tournament ก็รู้สึกว่ามันมีความอยากเล่นน้อยลงเพราะว่าไม่มีอะไรมาดึงดูดมากนะครับ ช่วงนี้ก็ทำคลิปแล้วก็ลงช่องเฉยๆไม่มีการเล่นนอกเวลาเลยนะเรียกได้ว่าถ้าไม่ทำคลิปก็ไม่ PVP เลยดีกว่า แต่ว่าท้ายเดือนนี้นะครับเป็นช่วง Black Friday นะครับแล้วก็เหมือนเขาจะเอาอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ Legend Festival นะครับเอาเข้ามารวมกันเป็นอีเวนต์เดียวเลยนะโอ้โหมันจะขนาดไหนวะมันจะเป็นตัวละครอะไรที่มาหรือจะเป็น Legend Limited 2 ตู้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่สิเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปีแรกครับผมเข้ามาเล่นเกมนี้ทันนะครับในปีแรกเนี่ยช่วง Black Friday นะจำไม่ผิดนะจะเป็น โกคูแบ็กเนี่ยครับสีเหลืองที่ผมใช้อยู่นะครับเซนไคแล้วก็เป็นโกคูซูเปอร์เซีย3สีม่วงเซนไคตอนนี้นะครับที่มาในช่วง Black Friday แรกนะครับ ครั้งที่2เนี่ยเป็นซูเปอร์ไซย่าโรเซนะครับก็คืออัปเกรดจากโกคูแบ็กนะครับเป็นซูเปอร์ไซย่าโรเซแล้วก็เบจิต้า LF นะครับสีเขียวนะครับแล้วมาปีที่3นะครับเป็นโกคู UI นะครับผมดำนั่นเองนะครับแล้วมาปีนี้เนี่ยคือถ้า คาดการณ์กันเล่นๆเนี่ยก็คือจากโกคูแบ็กเป็นโรเซใช่ไหมโกคู UI หัวดำเนี่ยก็ต้องน่าจะเป็นหัวขาวแน่ๆนะครับ แต่ว่ายังก่อนอันนี้คือการคาดเดาของผมนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรตายตัวนี่ผมมั่วล้วนๆนะครับแล้วก็มีการ เซนไคนะครับตัวล่าสุดอย่างฟิวชั่นซามัสนะครับก็อาจจะเป็นทั้งนะครับ ในภาคของซามัสนี้ก็ได้นะครับโอ้โหก็เป็นได้หลายอย่างนะถ้าเพื่อนๆอยากให้เป็นตัวอะไรหรือว่าคิดว่าตัวอะไรมาแน่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มานะแต่ว่าในส่วนตัวแล้วก็ทำให้มีการกระตุ้นกลับมาอยากเล่นเกมนี้มากๆก็คงจะต้องเป็นโกคูนะครับมาสเตอร์ชิฟู <laughs> โอเคซามัสก็ใกล้ตาแล้วนะโม้ไปสักพัก เหลืออีก1หลอดเท่านั้นครับ แต่ว่า ผมกะจะเอามาให้เบจิต้าตายแต่ว่าเลือดเบจิต้าเต็มหลอดนะก็ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับถ้าอยากให้มันคุ้มๆจริงก็แนะนำเป็นฟิชเซอร์ม่วงก็ได้นะฟิชเซอร์ม่วง LF นะครับเพราะว่ามันจะ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับถ้ามันยังไม่ตายนั่นเองนะแต่นี้ผมเอามาในกรณีที่มันตายแต่ว่าดันมันไม่ตายนะครับ โอเคด่าน99เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดด่านที่100กันดีกว่ากับทีมเร็วนะต้องบอกว่าทีมเร็วเนี่ย เร็วขนาดไหน <laughs> ไม่รู้แต่ว่าจะเป็นรูปแบบของทีมเดิมที่เคยจัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือทีมซูเปอร์ไซย่าครับโดย main หลักเนี่ยก็คือทรังสีเขียวตัวนี้เฮ้ยทั้งสีเหลืองตัวนี้นะครับ โอเค เปลี่ยนออกทุกอย่างครับ เก็บโกคูแบ็กไว้นะครับเป็นเซนไค buff ให้กับทรังนะครับแล้วก็ ตัดไปที่บาดักก่อนเลยครับตัวแรก ยัดเข้ามาครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องทำ combo นะครับคือน้องไมเอ็กซ์ตรีมนะครับภรรยาของทรังนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะอธิบายกันตอนที่เล่นจริงๆนะแต่จัดทีมแป๊บหนึ่งครับตอนที่สีเหลืองครับ โอเคผมมองไปที่ เบจิต้านะครับซูเปอร์เบจิต้านะครับเซนไคสีเหลืองครับเป็นตัวละครที่ buff cri damage นะครับให้กับ แท็กซูเปอร์ไซย่านั่นเองแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยจะใส่เป็นตัว damage ก็ได้นะครับอย่างโกเทนเนี่ยได้ค่า damage 2ค่าเลยนะแต่ว่าผมจะมองไปที่ทรังอีกตัวหนึ่งทรังกล้ามใหญ่ไก่ย่างอยู่ไหนจ้านี่ไงโอเคตัวนี้เนี่ยได้ค่าของ cri นะครับ base critical ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับนี่ โอเคเราใส่ตัวนี้ไปแหละเรามาลองดูนะครับถ้าติด cri ก็น่าจะแรงสุดๆนะครับแล้วก็ Equipment นะครับขอเปลี่ยนเล็กน้อยนะเราทำเวลาโอเคชิ้นนี้มีค่า critical นะเราต้องเปลี่ยนหาค่า critical แต่จริงไม่จำเป็นก็ได้นะแต่ว่าผมอยากใส่ไง <laughs> ไหนๆเราก็เล่นทีมคลิแล้วใช่ไหมเราก็ต้องเสียงแน่นๆเน้นๆเข้าไว้นะ โอเคชิ้นนี้มีไหมมีนะครับ 8% ก็เอาครับดีกว่าไม่มีชิ้นล่างได้ Blast Damage ให้กับ Tag Future ซึ่งตัวมันเองก็ได้นะครับ แล้วชิ้นนี้สลับเป็นโบลี่แล้วกันนะได้ค่าคลิเยอะดี โอเคเสร็จละประมาณนี้นะครับในการใช้นะไปตัวอื่นไม่ต้องมีนะเพราะเราเล่นทรังเป็นหลักนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย3ตัวครับ3ประสานนะครับโดยหัวใจหลักเนี่ยจะอยู่ที่ บนมือเราต้องมีการ์ดเขียวสัก1ใบนะครับ มันจะช่วยเราเล่นได้ง่ายขึ้นในการสลับตัวนะครับ มาเปิดมาครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นทรังก่อนนะครับ ฮึบเพราะว่าเราจะรอ main ability ของไมค์นะครับตอนนี้ไมค์น่าจะไม่มี main ability นะก็เลยใช้ทั้งไปก่อนครับ10วิรอบาดักกลับมาได้ครับ แล้วก็เราโชคดีมากๆที่เริ่มเกมมาเรามีการ์ดเขียวบนมือครับ ไม่งั้นเราต้องตามหาต่อไปนะครับ ได้ไปโอเคบาดักกลับมาแล้วนะเราเตรียมตัวครับสลับบาดักสลับไมค์กดการ์ดเขียวครับ โดยการ์ดเขียวของไมค์เนี่ยจะลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีม5วินะครับแล้วเรามี2ใบก็คือกลับมาใช้ได้ใหม่ครับสลับบาดักสลับทั้งนะครับเพื่อเอา double buff ของซูเปอร์ไซย่าแล้วกด Rising Rush ไปครับ โอเคน่าจะจบแล้วนะผมว่าแรงมากๆนะครับ blast ไป1ใบครับอีก1ใบครับโอ้โหแล้ว Final Flash เรียบร้อยครับน่าจะตายทันที ตายไหมตายแหละ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่ใช้ auto แล้วก็ทีมที่เน้นไวสำหรับสายกดมือเองครับผมก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรกันอีก <laughs> ถือว่ามาขยายความแล้วกัน ที่จริงมันน่าจะมีอีกหลายทีมหลายแบบครับแต่ว่าผมคิดว่าแบบนี้น่าจะง่ายสุดแล้วก็ตัวละครค่อนข้างจะหาง่ายมากๆเพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่าแล้วนั่นเองถ้าเป็นโกคูน่าจะแรงกว่านี้อีกนะโกคูซูเปอร์ไซย่าตัวใหม่เนาะ โอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้นะทุกคนสำหรับใครนะในช่วง Black Friday ที่อยากให้ใครมาหรือคิดว่าเป็นใครนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย